เฮ้ยมาว่ะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นบอส บอสอะไรวะยังไม่เห็นมาเลย
มาแล้วโอ้ บอสอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนกูแหลกไอ้สัตว์อ๋อโยเย่เย่เย่
เป็นนางพญา
ไหนวะนางพญาไหน
เห็นไหมเนี่ย
โอ้ชิต
ตัวเบลเลอร์เลยเนี่ย
อันนี้มันลด attack เราอะ
เออใช่ต้องตีทิ้งป่ะพี่
มามึงเด้ อึ๊บ
โอ้พี่ตีแรงวะแต่ดูธนูผมดูธนูผมพี่ชาร์จยิง
ยิงไปมันเล็งกูอยู่เนี่ย
ปุ๊บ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 
เอาดิวะ กูเคาะกระโหลกรถอิน
ไอพี่ตีไอเสาดิเออ damage ผมยิงไม่ได้พี่น่าจะตีเสานะ
มันตีหนึ่งหมดเลยเสาอะมันตีหนึ่ง โอ้เดี๋ยว
โอ้ยโอ้ย skill นะเนี่ยเฮ้ย
โดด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 
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละโดด ไอเชี่ยอะไรเนี่ย
กูไม่ตายหรอกไอ้เหี้ยเลือดกู3,000แต่มึงอะ
เลือด900เองแหม ดูชาร์จยิงดู แปด
ยิ้มกัน
ดอก
นั่นแหละ
ปัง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  ทีนึง
ของกูฟาดหน่อยเอื้อนั่นแหละครับผม
ไอเอเคยิงไม่ทัน
เฮ้ยเร็วอุ้ยคูณ5 เลเวล2เฮ้ยได้ดาบมัว
ทำไมแม่งตันวะ เฮ้ยได้ดาบป่ะพี่
แล้วกูคราฟทำไมวะเนี่ย
มีธนูวะ
ของแรงกว่าด้วย เฮ้ยเฟรมเบิร์กไอ้สัตว์เฟรมเบิร์ก อุ้ยของแรงกว่าวะค่ะ ดาบที่คามาบวกแม่นยำ13แต่อันนี้แรงกว่าเยอะกูใส่อันแรงกว่าเดียว แรงไว้ก่อนสเต็งนำ โอเคน่าจะเสร็จเรื่องเมืองแล้วมั้ง
เออเนี่ยแหละเขาให้คุย quest เดี๋ยวเหมืองก็จบแล้วต่อไปก็เป็นฟาร์มรัวๆเลยเหรอหรือไง
พยายามเก็บ quest ย่อยในเมืองอะไรเงี้ยให้หมด Area Booker Master Home Party Quest
บุ๊กเกอร์มาสเตอร์โฮมก็อยู่ ตรงไหนวะ
หาก่อนกด map ดูก่อน Booker Master
อ๋อนี่พี่ซ้ายบนอะที่เป็นรูปธงอะเห็นปะ
ไหนซ้ายบนอ๋อมันเห็นอยู่แล้ว โอเค
พี่ได้อัพไอ attribution skill บ้างปะ
skill passive เหรอหรือว่าอะไร
เออ passive ของ skill อีกทีหนึ่งอะ
ยังไม่ได้ไปอัพเลย
โอ้โคตรโคตรเปลืองตังค์อะแต่เพิ่ม damage เยอะมากเลยนะ ถึงจะ 1%นะ
ไม่ถ้าคือพี่ถ้าพี่จะอัพพี่ไปอัพของไฮและไฮและเอ้ยของ barbarian ดีกว่าเพราะว่า class sword กับ class highlander พี่อัพแค่หนึ่ง
อ๋อ
พี่ไปแค่ circle เดียว
เออก็เก็บไปอัพ skill หลัก
เพราะหลังๆก็คงไปเน้น skill barbarian อะ พอจะเล่น barbarian สาม circle แล้วก็จะไปอะไรว่าด็อบสักอย่าง
ๆอืม โอ้ยมีนางฟ้าโผล่ขึ้นมาอะไรเนี่ย เฮ้ยพี่เจอเทพเจ้าไลมะว่ะ
ให้กูลงก่อนนะเฮียกูยังไม่ถึงไหนเลย
ลงเข้ามาเดี๋ยวก็เจอ
อันนี้เป็นเมืองค่อนข้างสวยนะครับท่านผู้ชมนะครับ สำหรับใครที่ยังเข้าไม่ได้ก็ เสียใจด้วยนะ
อ๋อเหมือนชื่อเซิร์ฟเป็นชื่อของเทพธิดาในเกมเนี้ย
ใช่แล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย อันนี้เซิร์ฟไล่หมานี่
เออไล่มะไล่มะไล่หมาเฉย
ไล่หมาไอ้สัตว์
เอาซะเสียหมาเลย
ไหนวะกูจะเห็นมีอะไรวะ
คุยกันดิเดี๋ยวมันจะโผล่ขึ้นมา
อาย่า อุ้ยนมหูนม
โผล่มาเป็นปีกเลยมีนม
ไม่รู้เดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากโพนี่ก่อน
เลอ
ถ่ายรูปฝากโพนี่ละ คือไม่รู้เลยดูนมอย่างเดียวตอนนี้นะจุดนี้นะครับท่านผู้ชม
ไม่ค่อยจะไหวเลย ตอนคุยนี่ไม่ได้สังเกตเลยเนี่ยแต่ได้ผ่านไปแล้ว
ฮะ พวกพลาดก็งี้แหละ
เออเขาคุยอย่างเดียวก็อย่างนี้แหละ
อันนี้เป็นอะไร Booker Master อ๋อเป็นสายอาชีพ Booker ต้องมาคุยตรงนี้ เราไปดีกว่า
อาชีพบล็อก
Booker นี่เป็นสายเวทอะแต่จำไม่ได้มันเวทอะไร
support มั่ง
จำไม่ได้แล้ว ต่อไปก็ไป บนๆหน่อย ไปตรงกลางเมืองสิ
ใบ re skill นี่มัน reclass ให้ป่ะอยากรู้จริงๆเลย
ไม่มี reclass class เลือกแล้วเลือกเลยดีแต่
แย่จัง
skill อย่างเดียว
เออ
ตอนนี้ยังไม่มีแต่อนาคตคงยังมีอ่ะ โอ้แต่ถ้ามีนี่วุ่นวายตายห่าเลยเนี่ย คือต้องตัดสินใจดีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไอ้อะไรเนี่ย ไนท์อ๋อเย่ ไป area miner อีกแล้ว talk to miner village mayor ไหวไหมล่ะเธอจ๋า โอ้เฮ้ยเข้าอยู่เข้าอยู่
เขาอยู่
กูชาร์จขอกูชาร์จหน่อยอ่ะอู้แต่ตายแล้วตายแล้วทำอะไรทำอะไรทำอะไร
เฮ้ยแบ็คสแลดดิ
อุ้ยเช้าอ่ะนืดนืดไอ้ตันนืดนืด เฮ้ยเพลงมันสนุกดีว่ะเพลงแม่งโคตรโอเปร่าออเคสตรา
ระวัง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 
พ่อมึง เดี๋ยวก่อนกูลืมไปกูไม่มีเลือดไอ้สัตว์
ไม่มีมานาปะวะ
มานามีทำไม
โยนให้กู
อ๋อเดี๋ยวก่อนโยนยังไงวะต้อง test เนี่ยมันโยนไม่ได้ฮะเกมเพี้ยเนี่ย test ไงเดี๋ยวก่อน เฮ้ยคลิกขวาไม่ได้วันนี้เนี่ย สู้ๆนะ
เคลียร์แล้วกูไม่ มึงล่อไปล่อไป
รออะไรกูไม่มีเลือดนะเนี่ย
เดี๋ยวกูนั่งแป๊บ
ขอฟาดหน่อยขอฟาดหน่อย โอ้โห อุ้ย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 ตายแล้ว กูนึกว่าเล่นเกม shooter อยู่ อุ้ยเลือดค่ะเลือด ไอ้กูนั่งมั่งสู้ไปไม่มีเลือดนี่มันช่างลำบากเอ้ยเดี๋ยวก่อนมีหมูหมากกาไก่นี่หว่าในตัว กิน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 
แม่งไม่มีควยอะไรให้กูกินเลยเหี้ยในตัว
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ยเกือบตาย
กูไม่มีเลือดไงถ้ามีเลือดกูสู้ได้ไงไหนก่อน ถ้ากูกดใบ level up มันจะ up เปล่าวะ
ลองดูดิ
ไม่น่าจะ up ว่ะ เฮ้ยเฮ้ย up ไปสัตว์มามีเลือดแล้ว
ดอก
กูขอกระบาลหน่อย ไอ้ควายยังไง
ล่างสองล่างสอง
มีร่างสองด้วยเหรอ แปลงร่างแปลงร่าง
ตายดิเหี้ย
อ๋อมันหนีไปใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้เชด ไอสัตว์เอ้ย
ไปส่ง quest ก่อนได้ไหม
ผ่านว่ะ โคตรระทึกตึกใจ
เอาเหรอ
มาเปลี่ยนอาชีพบาบาเรียนก่อน
เดี๋ยว รอมึงเปลี่ยนอาชีพก่อนแล้วกัน
เฮ้ยมันจะให้สู้เลยวะสู้กับแม่งใช่ไหม
ใช่สู้กับคนไอ้นั่นอ่ะ
บาบาเรียน master
คนเปลี่ยนอ่ะเออ
เห็นในกลุ่มเขาก็บอกว่าแม่งโหดชิบหายนะเดี๋ยวก่อน
ลองดู
มาสู้ดิ ทำไมมันไม่ยอมสู้ทีอ๋อต้องทำอะไรก่อนวะ อ๋อต้องไปตรงนู้นก่อน เปลี่ยนอาชีพเป็นบาบาเรียน อุ้ยนี่ไงตรงนี้คือสนามต่อสู้สินะ ก็แม่งมาแล้วจ้า อุ้ยฟันดี400ครับผมขอบคุณมาก
ก็ไม่ค่อยแรงนะ
ถ้าไม่แหลกก็สู้ได้แต่มันแหลกไงเฮ้ยไม่มียาด้วยขอบคุณมากเลย โอ้โหชิบหายเลย อึ๊บ ต้องมียาวอ่ะ ไม่งั้นนี่ปัญหาใหญ่
กลับไปซื้อดิ
คือเสือกเข้ามาคุย quest แล้วไง มาสัตว์กระโดดไปกระโดดมา อึ๊บ โอ้ my god สู้ได้นะแต่ว่าต้องแลกหน่อย ต้องแลกแล้วไม่มียา Help me
สวยสัส
Help me คือมาอะไรเงี้ยลืมไปว่าต้องสู้กับแม่ง อย่าให้กูกดไอ้นี่เพื่อ level up เลย level up แล้วเลือดจะเต็ม เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ นี่ไงเทคนิคกระโดดไอ้สัส
เฮียจะตายห่าเลย ตายไปแน่
ตายอยู่แล้วสัตว์รอดก็แปลก ลงไปนอนก่อนล้มตัวลงนอน restart หนึ่งไอคอนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะไม่เอาดีกว่า Abandon Quest Try again กลับเมืองซื้อยาเป็นสิ่งที่ถูกต้อง วาบวาบ ได้เวลา บาบาเรียนบาบาเรียน
어둠인데요.
มาและจ้า เตรียมพร้อมก่อนเลย โอ้เดี๋ยวไอ้เหี้ยบั๊ก แม่งวิ่งวนรอบแมปเดี๋ยวก่อนดิกูงงเลย ให้กูฟันเหรอครับท่านอาจารย์ ไม่โดน โอ้ my god รอ cooldown ไอ้นี่อย่างเดียวเลย skill นี้พอแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไงละมึงไงละมึง อะไรวะ
ไล่ไอ้วอลขังไว้คนอื่นขึ้น
ไอ้เฮียนี่เกียร์นี่วะ เขาก็โลกไม่โดนกวย มาครับมาครับ
ยี่กูโดน report ไปเนี่ย
เทคนิคการกระโดดเข้าว่า ไอสัตว์ นั่นแหละครับผมไอควายตายดิตายดิสอนกูตายดินั่นไงชนะแล้ว งวง
เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
สัตว์ แม่งไม่ยอมตายมันจะได้สอน skill กู โอเคมาท่านอาจารย์ ผ่านไร้ศาสตร์บาบาเรียนครับผม
จัดไป รอที่ quest นะ
ได้ ไอ้เหี้ยเป็นชนเผ่าโบราณแล้วตอนนี้
ชีวิตมันทำไมวะ
รอ Guardian ส่ง
ทำไมต้อง quest เป็น Release the Demon
quest ก่อน
Guardian กดเด้ Guardian
ทำไมกูต้องกด
มึงกดดิ
โอเคอัญเชิญคลานเชิญบูชายัน monster 3 ดาว2ตัว ไอ้สัตว์ท้องออกมา
เฮ้ยจะเรียกเทพโอซิริสเหรอ
<laughs>
โอ้
บังไค
เจอยังไงเคยเจอยัง
โอ้โหนี่เหรอ demon
ดาว
ไม่เคย
อิน กูนึกว่าตุ๊กตาวูดู
เนี่ยเดี๋ยวมันโอ้โหดูไม่มีราศีเลยสัตว์
มึงสู้ไปมึงสู้ไป
โอ้ยเย็ดแม่มึงดูเลือดมันดิ
ไม่มีราศีไงเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้ไม่มีราศีพิษรอบตัวไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยเดี๋ยว ยิงไม่เข้าว่ะ
อ้าวอ้าว
มันไม่ใช่ไม่เข้าหรอก
เลือดลดแล้วหรือว่าเมื่อกี้มันวางแถบวะเลยยิงไม่เข้า
โอ้ บัตร
เออมันวางแถบอยู่เลยยิงไม่เข้า
อัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัต
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวก่อน
ไอ้นี่บางอยู่ไอ้นี่บาง
พิษอย่างนี้เลยเหรอ
นายโดนเบาแล้วนะ
กูขอกระโหลก อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ พิษชัวพิษชัวนั่นไงนั่นไงนั่นไง
<laughs> หลบกันละนาวแต่ตัวเฮียด
เฮ้ยไม่เก่งไม่เก่ง
โอ้ยกูไปก่อนไปก่อน
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
โอ้ my god
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วย
กูให้พูดใหม่กูให้พูดใหม่ให้พูดใหม่กูพูดใหม่
เก่งเก่งเก่งมึงเก่ง
กระจอกไงมันโมโหเห็นป่ะเนี่ยฮะ
<laughs> กูพูดใหม่ เอลอีติดตาเลยโอ้
อุ้ย
ระวังแถบระวังแถบระวังแถบ
แถบไปแดง
มันหันมาหากูแล้วหันมากูแล้ว
เดินไม่ได้นะมึง
ไม่โดนกูหรอก
ตีแถบมาตีให้หมดเลยแตกแล้วแถบแตกแล้ว
กูหลบ
ไอ้ท่าตีมันน่ารักว่ะท่าไม่ลงแล้ว ต้องท่านะกูกลัว
น่ารัก
น่ารัก
บาปว่ะ
แต่มึงเนี่ยโดนฆ่า
ได้เลยก๊อฟเดี๋ยวกูลากไปหามึงมานี่เร็ว <laughs> นี่เร็ว <laughs> มานี่เร็ว
ลากทำไมเลยเวทกูวืด
มานี่เร็ว <laughs> มึงนั่งอู้ไอ้ห่า
รอ skill อยู่34วิ
อุ้ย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 
เอ้ย
พิษรอบตัวพิษรอบตัว อย่าเพิ่งตีกูนะอย่าเพิ่งขอทับตั้งมัน
เหมือนจะเท แม่งแดกไม่ได้
โอเค
โอเคไหมเดี๋ยวกูขังให้
ขังอะไรล่ะ นั่นไงเฮีย
โอ้
ไอ้วอเฮียแกกะ มีพิษรอบตัว โอ้โหซับราแล้ว โอ้ละ
ไม่กูรู้มึงถึกนะเว้ยแต่อย่าโดนบ่อย
มึงดู
กูถึงแต่กูก็ไม่อยากโดนเยอะป่าวะ ข้อกระโหลก
ไอ้คนที่ลิงก์มึงจะตายแล้วนะมึงเห็นไหม
กูรู้มึงถึกนะเว้ยแต่อย่าโดนบ่อย
โปกี้โปกี้ตา
จะเทียบแจ้งลิงก์ลงมาที
เฮ้ยติดกับดักไว้ติดกับดัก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  อ่ะติดก็เอาดิ
โลโลโลไปโลไปโอเค
โอ้ย
เฮ้ยอารมณ์ไหมวะ โอ้ my god SP หมดเดี๋ยวก่อนโอเคเติมก่อน ตายดิคุยตายตายดิตายดิตายตายตายดิวะ
จอกแสบ
มึงตายดิ
เอออัพ
โอ้
ไม่เว้ยกูรู้มึงเก่งนะเว้ยรับบ่อยนะ
เหนื่อย
<laughs> โอ้โหคนลิงก์มึงจะตายเองอะเนี่ย
เหนื่อยใจ คนลิงก์ไง
เอ้ยเอ้ยบอส
เฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอ
มี
อย่ากด
เดี๋ยวก่อนใช่เหรอ
อะไรนะแต่เห็นกูกดไล่นี่กดปล่อยก่อนเลย
อ่ะลองกดดิเดี๋ยวก่อน
นางฟ้าต้องมาช่วย
เราส่งเฟซให้ครบก่อน
มันช่วยนางฟ้าไม่อยากมาเจอบอสอีกตัวอีกทีเหรอ
ไปช่วย บอสเลยเรา
เอาลองเดี๋ยวกู
เฮ้ยอ๋อ โอเค
ช่วยไง
ชัดยังชัดยัง
เนี่ยกำลังแกะกรงอยู่แกะกรงนางฟ้านมเดี๋ยว
เอาซะกูตกใจเลยจ้ะ นั่นนมก็ได้
บอสหรือเปล่า กูแกะแล้วไม่รู้
เป็นไงล่ะกู
แกะแล้วปล่อยแล้ว อุ้ย น่ารักอ่ะ
กูว่า ไอ้นางฟ้าต้องเป็นปีศาจได้เลย
เฮ้ยปีศาจมันเป็นอีกตัวไม่เหรอ
เหรอ
ดูนมนางฟ้าด้วยรัดแล้วแบบจุกหายไปไหน
เฮ้ย
เหี้ย แม่งคือจริงๆ
เรียบร้อยว่ะ quest ไปนู่นละ
โนโนโน
แจม นี่เราก็อัดคลิปเก็บหลักฐานในกอมนั่งอูเรียบร้อย
เหี้ย
ไอสัตว์กูอัดหมด
อยากคลิปเลยเหรอ
อัดไปแล้ว
ประจานมันเลยบอกมาเลย
ประจาน
กูไป
เวท
ไอ้เหี้ย
ประจานอีกแล้วเนี่ย
เมดนั่งอู้แนะนำให้ลากบอสใส่
มาเลยไม่เหมือนหนังฝรั่งไปเยี่ยวพลิกมาอ้าวจบไม่รู้เรื่องเลย
เยี่ยมมากเลย